มาค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพิสูจน์นะว่าโลกอ่ะหมุนไปตามใจเราจริงไหมความรู้สึกแย่ๆกับความรู้สึกโชคดี เรามาพิสูจน์กันสองความรู้สึกนี้นะ ให้เลือกมาอยากพิสูจน์เรื่องไหนยกตัวอย่างเช่นเรื่องแย่ๆก็ไปขุดมา โกรธใครเกลียดใครไม่พอใจใครอะไรแบบเนี้ยเศร้าใจโศกเสียใจยังไงไปขุดมาให้หมด แล้วไปจุ่มอยู่กับความรู้สึกนั้นนะ ส่วนความรู้สึกโชคดีก็ให้ไปนึกถึงโชคดีจังเลย มีคนเอาขนมมาให้กิน โชคดีจังเลย มีคนบอกรักอะโชคดีจังเลย มีคนยิ้มให้อะโชคดีจังเลยขายดีมากอะและโชคดีจังเลยเจอเลขจักรวาลอีกแล้วอ้าย111 confirm 222 confirm 369 confirm เลยอะไรแบบนี้สำเร็จแน่นอนสำเร็จแน่นอนอ้ายขายดีขายดีขายดีอะไรแบบนี้โชคดีมากมากอะไรแบบเนี้ย ให้ไปจุ่มอยู่กับความรู้สึกเนี้ยทั้งวันนะทุกคนทั้งวัน จดลงบันทึกนะว่าเราอ่ะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างมันตรงกับความรู้สึกที่เรารู้สึกนั้นไหมอ่ะไม่เกิน1 ชั่วโมงทุกคนเราจะเจอเหตุการณ์ต่างๆ ตามที่เรารู้สึกนอนนะมาคุยกับตัวเองให้จบนะทุกคนว่าฉันต้องการชีวิตแบบไหนต้องการอะไรกันแน่ แล้วมาติดตามคลิปถัดไปกันนะคะทุกคน